ยานตื่นเมียเจ้ท่านไม่ตื่นเมียจะนำจดไม่ได้ใส่จดเพิ่มที
มาติดตามต่อสวนข้างๆนะคะ สวนข้างๆนี่
ไม่กี่สายท่านทีนำจดไม่กี่
แม่เพียว ชาแนลพามาติดตามต่อนะคะสวนข้างๆนี้
ฝรั่งเศสที่แต่ตาเซ่เลยไม่ต้องหิ้วไปตัวตัว
ยิ่งหลายค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ โอ้ สวนข้างๆนี่ยิ่งหนักค่ะเนี่ย
อะไรต้องมีฝรั่งเศส
เบิ่งนี่นะคะเนี่ย
เลยบ้านตุ๊มันกินดอกนั้นไป
สวนหมักโมสวนหมักโมสวนหมักโมค่ะ
เสียไปยากเนี่ยป้าน
โอ้มาดามเป็นโลนต้นเลี้ยเรื่องเนี่ยมาดามมีหลายพันนะคะ โอ้ ไม่ละมาดามเบไทยว่ายากไปละ
เจ้าไหนจะดูผลิตยังไงคนผลิตไหนแตงโมแตงโมจินตรามันต้องร้องเพลง
บ่พันรมจักตัวไหนเรื่อง
พันธุ์ไหนที่อันสิพันไม่มีเมล็ดจีละ
โอ้พันไรเมล็ดเนาะ
ธรรมดาเนี่ยอาจจะมีแบบตอร์ปิโดที่เพราะอะไรคิดจะตอร์ปิโดที่ที่กัน
เขาส่งอันนั้นบ่นี่บ่ส่งห้างบ่
ส่งปักใต้บ่
เขามี
โอ้
บริษัทเลย
นายทุนมาเอาบริษัทมา
มีบริษัทมาให้ ปีในทุนมาซื้อนะคะ นี่บ่ได้บ่แม่นว่าปลูกขายส่งตลาดนะคะไม่นะคะนี่ ปลูกขายส่งบริษัทของแตงโมเลยบางทีก็กะ โอ้ยบางนี่ค่ะ
รอปันตั้งรอเตะเชื่อเตะตัวเองโตจะไป
โอ้นี่ค่ะ
อะไรจ้างคนงานเลยจ้างคนงาน
นี่นะคะนี่โอ้ พลึกพล่ำนะคะ อันไหนกับปั้นสิบเอ้ยอะไรในที่หาไหนกันดี
อะไรอะเตะได้
ให้เจม สิบเอ้ยแจยากไปที่ไหนกันดี
เซมยากเซมไอ้รุ่งล่ะเซม
เสเจอายากไอเซมก็น้อย
ยากของเซมกันเนาะ
เนาะสิบสี่ตัวไหนโชะเราสิขนาดลงจีโชะโชะเสียดายเด้
ตายคนนี้ทีตัวละให้จะ
โอ้ สะออนสะออนท่านผู้ชม แต่ละลูก โอ้ยบอกนี่ค่ะ แต่ละลูกนะคะนี่ หมากโมหมากโมค่ะหมากโม โอ้ เป็นพี่น้องเอ พ่อนิวเยียนะคะนี่ เบิ่งค่ะ หมากโม โอ้ พลึกพลึกพลึกสะออนสะออนสะออน เพียวสะออนค่ะ เทียงเพิ่นก็อยู่พ้นค่ะเทียงเพิ่น เทียงเพิ่นก็อยู่พ้น นี่นะคะเทียง เจ้าของหมากโมนะคะ เป็นพี่น้องเอกับแม่นิวเยียทางแฟน พ่อนิวเยียค่ะ ว้ายแม่เพียวจนหอบแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่นะคะนี่โอ้ยแต่ละลูกค่ะท่านผู้ชม สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะ โอ้แต่ละลูก สุดยอดเลยค่ะโอ้ย นี่นะคะนี่ แต่ละลูกนะคะ นี่นะคะ ค่ะขนาดเลย สุดยอดสุดยอดอลังการ โอ้ นี่นะคะนี่เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรหมูแก้วเชิงกว่า แม่ก็ว่าไปกินมาเป็นมาปั้น
มาปั้นแล้วเฮ้ย โอ้ นั่นก็มีพันสีเหลืองเลยไหนเนาะ โอ้ตัวไหนล่ะ
เจ้าอาละมัน
ลูกนี้ค่ะท่านผู้ชม ลูกนี้ประมาณ7 โลนะคะลูกนี้นะ7 โล7 โลค่ะ ยกจนบ่ขึ้นเลย โอ้ตรงขนาดจะสั่งกิโลในหรือบื้นขนาด
บ้านเฮานี่คือสิบ่ได้กินเนาะก็เจ้ารักหมดแล้วนอนสบายนะเจ้านอนยิ่งแค้วอยู่
มาถ่ายก่อนทั้งเอียนะ
ใช่ใช่
เพิ่มกว่าแต่ เพิ่มแต่เพิ่มกว่าแต่ มักโมค่ะมักโมมักโมอีหลีค่ะบ่แม่นมักโมอีเล่นค่ะ
มันถึงคัตมาตะสิงเกียงแตงโมกินไหมกูคัตมาตะกี้
แม่เพียว บ่คะ
ตะกู้หลานมันตะกู้คัตมาตเลยจะไม่สตาจะแตงโมกินเออมันลงกิน
เบิ่งค่ะ มักโมอีหลีค่ะ มักโมโอ้ตาก็เลย มักโมมักโมอีหลีค่ะโอ้สุดยอดอลังการงานสร้างค่ะเป็นพี่น้องของพ่อนิวเยียนะคะนี่เมื่อนี้หันพ่อนิวเยียหัดพามาทำ YouTube ตรงนี้ค่ะอลังการแบบ ลูกหนึ่งนี่ นักขนาดค่ะประมาณ5 โลค่ะลูกหนึ่งเนี่ย5 โลนะคะ
บ่ทันได้ใหญ่เด้อเอ้ยหันเลย
โอ้
ยังสิใหญ่
ถ้าใหญ่กว่านี้อีกตัวนี้ก็3 โลค่ะ โอ้ยลูกก็จดบ่ได้
รอมันเก็บเกี่ยวข้างในเด้อ
เดี๋ยวตอนที่เก็บเกี่ยวด้วยแม่เพียวจะมาทำ YouTube อีกสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าเขาเก็บน่ะใดจ้างคนงานจ้างคนมาเฮ็ดจังใดโยนน่ะใดแม่เพียวก็สิมาโยนนำเขาค่ะโยนบักโมขึ้นอีกรถไถแต๊กค่ะ งั้นแม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะพี่ตูไงว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะวิน หัว
จะเอาหมวกกันน็อกไม่เพียวเบิด แม่พี่